สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มาดูน้องเพิ่มพูนนะคะ ตื่นจากนอนหงุดหงิดมากเลยนะคะ คุณแม่ก็หงุดหงิดแล้วนี่คุณแม่ เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้ก่อนนะคะ จะเอาหญ้าให้น้องเพิ่มพูนก่อนค่ะ ให้น้องเพิ่มพูนได้กินนะคะ หญ้าสวยๆนะคะหญ้าสวยๆค่ะ เอากินหญ้าก่อน กินหญ้าไปก่อนนะคุณแม่อ้าย เพิ่มพูนก็อยากกินแล้วโอ้ยกินเป็นบ่อนี่กินเป็นบ่อลูก ว้ายโดนคุณแม่แย่งไปแล้ว แม่แย่งไปแล้วแย่งหนูไปเฮ็ดหยังคุณแม่ หนูกำลังสิกินหญ้าอยู่ ได้หญ้าแล้วไปกินแล้วโอ้ยดึงหญ้าของคุณแม่ไปกินแล้วโอ้ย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 ไปกินแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อแม่สิเอากินเด้อนี่ นานแม่ดึงไปกินแล้ว เพิ่มพูน เห็นบ่คุณแม่ดึงไปกินแล้วเห็นบ่ ให้หนูกินแน่ให้หนูกินแน่ หนูอยากกินน้ำแม่แล้ว เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้กินอีกก่อนหญ้าหมดแล้ว อ้าวกินหญ้าก่อนนะโอ้ย หญ้าตกแล้ว เพิ่มพูนก็อยากกินหญ้ากับแม่นะคะ อยากกินหญ้ากับแม่แล้ว นี่ค่ะหอบหญ้าให้แม่ก่อนนะคะอย่า หอบหญ้า นี่ได้กินแล้ว ดูชื่นใจนะคะชื่นใจยังไม่ได้กินหญ้าเลย ชื่นใจอยากกินไหม สวัสดีจ้าแม่ยายสวัสดีจ้าพี่สุกัญญาสวัสดีค่ะ มองนิ่งค่ะแม่ยายอ๋อ นี่ค่ะ นิ่งไหมคะชัดไหมคะแม่แม่ขาชัดไหมคะ มาดูน้อง น้องเพิ่มพูนนะคะฝึกกินหญ้านะคะ กินหญ้ากับแม่แล้วนะคะโอ้ยไปแล้วไปแล้วแม่ยังหนูไปให้จ้ามัน หนูอยากกินหญ้ากับแม่แล้ว เอาหญ้าให้หนูกินน้ำแน่หนูอยากกินน้ำแม่ ดูค่ะชื่นใจชื่นใจสงสัยอยากกินหญ้านะคะชื่นใจ เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้ชื่นใจกินก่อนนะคะ เอาหญ้าชื่นใจก่อนค่ะ ชื่นใจ มากินหญ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า อ้าวกินหญ้าแล้วชื่นใจได้กินหญ้าแล้วนะคะ สงสัยกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังอ่ะอุ้ย โอ้ยกินคำใหญ่แท้ชื่นใจ คือกินคำใหญ่แท้น้อมันนี่น้อ เดี๋ยวคนเดียวก็มาแล้วเด้อคนเดียวก็มาแล้ว เดี๋ยวคนเดียวก็มาแล้วนะคะ จะมาเลี้ยงชื่นใจแล้ว มาดูน้อง โอ้ยน้องเพิ่มพูนฝึกกินหญ้าแล้วได้กินหญ้าแล้ว อร่อยไหมคะน้องเพิ่มพูน มาแล้วนะคะเดินมาแล้วนะคะมาแล้ว มาเร็วนะคะ เดินมาแล้วเพิ่มพูน ไปหาแม่แล้วสวัสดี เช้าวันเสาร์ค่ะแม่ยายสวัสดีค่ะพี่ พี่สุธามาศค่ะนี่ค่ะ ดูข่าววันนี้โอ้ วันนี้ซีโอทำอะไรคะวันนี้ วันนี้ซีโอทำอะไรเนาะนี่ซีโอมาแล้วนะคะให้ช่างมาทำแล้วนะคะไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ โอ้สงสัยจะเป็นอ่างน้ำอ่างน้ำให้น้องช้าง อ๋อทำอ่างน้ำค่ะ อ่างน้ำให้น้องช้างนะคะ ให้น้องช้างได้เล่นนะคะ มากินหญ้าหมดแล้ว เพิ่มพูนแม่กินหญ้าหมดแล้ว หญ้าอยู่ที่ไหนมาอีก พ่อยังไม่มาเลย พ่อหนูยังไม่มาเลยเพิ่มพูน หนูไม่มีหญ้ากินแล้ว สวัสดีค่ะแม่ยายสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะทุกทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ปานะคะ และ พี่พันนีนะคะที่ส่ง กับข้าวส่งรองเท้าบูทนะคะมาให้ครอบครัวทองเพชรนะคะขอให้คุณพี่ปานะคะกับพี่พันนีและแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ส่ง ของมาให้ครอบครัวทองเพชรนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะ ก็ใส่บุหรี่ ไปจะคน เอามันนี่คือเอารถคันงามไปมื้อนี้ โทรศัพท์ข่อยแม่เด้งโทรไปหาเจ้าแม่ นั่งอยู่ซื่อๆน่ะแม่
เดี๋ยวระวังเด้อมันดึงมือเลย
แม่น
ไอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
โอ้ชื่อเลย
โยนหญ้าให้กินแล้วเบิ่งมือน้อยๆ มือน้อยๆสิเฮ็ดหยังนี่มือน้อยๆฮะ มือน้อยๆสิเฮ็ดหยังนี่หาเพิ่มพูน เพิ่มพูนทำอะไร ยงใสอยากไปเล่นกับพี่ชื่นใจแล้วนี่ อยากไปหาพี่ชื่นใจแล้วเพิ่มพูน ดูข่าววันนี้ ได้กินหญ้าแล้วนะคะชื่นใจนะคะกินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะคะ อร่อยอร่อยจังเลย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ ดูค่ะชื่นใจโอ้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะคะชื่นใจนะคะ โอ้ยมาแล้วมื้อหน่อยๆนี่ มาแล้วแล้วเขาชอบแม่ทับทิมมากเลยนะคะถ้าแม่ทับทิมมานะคะ น้องเพิ่มพูนจะมาหาแม่ทับทิมเลยค่ะสงสัยแม่ทับทิมได้น้องแล้วนี่ เห็นน้องเพิ่มพูนไม่ได้เลยแม่ทับทิมอยากมาหาเลยค่ะ ซีโอกำลังทำความสะอาดอยู่นะคะนุค่ะซีโอ ทำความสะอาดให้น้องช้างนะคะนาโนกับบัวบานนะคะ กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ ลำพูน ดูค่ะตานะคะตาของแม่เพิ่มพูนนะคะโอ้ ผู้สาวตาโลผู้สาวตาเหลือกตัวนี้ อุ้ยกินหยังอ่ะกินหยังกินเป็นบ่นั่น กินเป็นบ่ลูกกินเป็นบ่ อีหลากินเป็นบ่นั่นบักลากินเป็นบ่ กินเป็นไหมครับ น่าเป็น กินเป็นไหมครับน้องเพิ่มพูน หนูกินเป็นอ้ายหนูไปจับทำไมเพิ่มพูน ไปจับทำไมครับ มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้ว ไปไหนไปไหน จะไปไหนเนาะ เร็ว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  เฮ็ดอย่างนั้นโอ้ยอยากเล่นดินบ่ บักหลาอยากเล่นเล่นตี้นี่ โอ้ยดูนะคะขาขาหลังด้วยนะคะขาหลัง ขาหลังอยากออกคอกแล้ว คุณขาหลังอยากออกคอกแล้วนี่อยากไปเล่นกับไปแล้ว อืม สวัสดีค่ะโอ้ยง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วสงสัยง่วงนอนแล้วนะคะ สงสัยอยากนอนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานแล้วนะคะขอบคุณค่ะ คุณพี่ สามารถค่ะพายกิจสวัสดีค่ะแม่ใหญ่ชายเพิ่มน่ารักสวัสดีค่ะพี่สุสุ สวัสดีค่ะ โอ้ยเฮ็ดอย่างนั้นเพิ่มพูน มาดูชื่นใจต่อนะคะ วันนี้ไม่มี ควานไม่อยู่ถ้าควานไม่อยู่นะคะควานชื่นใจไม่อยู่นะคะ แม่ใหญ่ไม่กล้าเข้าไปหาชื่นใจนะคะกลัวชื่นใจนะคะ วันนี้ควานควานของ ควานหัวก็ไม่อยู่นะคะวันนี้นะคะ ควานหัวไม่อยู่ค่ะอุ้ยเพิ่มพูนตกใจหมดเลย จะได้เสียงดังเถอะ อุ้ย บักคนหน่อยนี่แม่จะได้เสียงดังเถอะนี่ สวัสดีจ้าแม่ยายสวัสดีจ้า อุ้ยสิดึงออกได้นั่นสิดึงออกได้นั่น สิดึงออกเฮ็ดหยังอ่ะ ดึงเฮ็ดหยังน้อเดี๋ยวจะพาไปดูบัวบานนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะพี่สุสุค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องบัวบานนะคะ เดินมาหาพี่บัวแล้ว บัวบานทำอะไร บัวบานกินหญ้าแล้วนะคะกับน้องนาโนนะคะ กินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะคะน้องช้างสามเชือกนะคะ ดูท่าทางของบัวบานนะคะ ยืนกินหญ้านะคะ อุ้ยนี่มาแล้วมาแล้วหญ้ามาแล้ว นานบัวบาน บ่มีคนกินดอก นาโน นาโนได้กินหญ้าอย่างอร่อยเลย เอามาฝากพี่บัวบานด้วย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยาย สวัสดีค่ะพี่โกโก้ สวัสดีค่ะ ดูพี่บัวกินหญ้า โอ้ย เต็มเลยบัวบาน ทำไมหนูกินหญ้าแบบนี้ นาโน นาโนก็หันหน้าไปหาเจ๊ไพบูลย์นะคะ หันมา หันหน้าไปหาเจ๊ไพบูลย์แล้วนี่ มาแล้วหรือค่าทองเพชร มา วันนี้ทองเพชรไม่ได้มานะคะ เปลี่ยนแม่ทับทิมมานะคะ ไม่มีที่ผูกนะคะ ให้แม่ทับทิมมาค่ะ วันนี้ค่ะ ทองเพชรอยู่กับพ่อหวยนะคะ วันนี้น้องต้ามานะคะ สับเปลี่ยนกันนะคะ ให้ น้องต้ามาค่ะ วันนี้หัวใจดีแบ่งให้เค้ก <laughs> บัวบาน ควรไม่อยู่นะคะ วันนี้นะคะ ควรไม่อยู่นะคะ อยู่แต่ควรมาโนะนะคะ มาแล้วนะคะยะลำยามาแล้ว ชายเพิ่มชอบแม่ทับทิมใช่ใช่ค่ะ ชายเพิ่มชอบแม่ทับทิมค่ะ สงสัยแม่ทับทิมจะมี น้องตัวเล็กๆ ชอบแม่ทับทิมชอบมากเลยค่ะ ชอบน้องเพิ่มพูนน้องเพิ่มพูนก็ชอบค่ะ สงสัยแม่ทับทิมจะมีน้องแล้วนี่ค่ะ บัวบาน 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 บัวบานครับ บัวบาน หนูกินหญ้าเต็มเลย หนูกินหญ้า บัวบาน เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้บัวบานก่อน เอาหญ้าไปกินเลยบัวบาน อร่อยไหม อร่อยไหมครับบัวบาน หนูสิไปเล่นกับน้อง นาโนก่อน เบิ่งน้องนาโนเฮ็ดหยังอั่น นาโนทำอะไร โอ้ย คุณแม่ก็คันแล้วนะคะ ถูอย่างเดียวเลยนะคะ คุณแม่นะคะ คันถูถูถูอย่างเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บัวบอกให้เอากล้วยมาแลกหญ้า <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเอากล้วยมาให้บัวบานกินนะคะ เดี๋ยวเดินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินไปเอากล้วยก่อนค่ะ นี่ค่ะมาถึงกล้วยแล้วนะคะ จะไปฝากบัวบานนะคะ ชื่นใจ นี่ค่ะกล้วยนะคะ กล้วยเอามาฝากบัวบานแล้วนะคะ ไปไหนกันหมดเงียบจัง อ๋อ วันนี้พ่อควานนะคะกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ วันนี้ควร ควรโนะนะคะกำลังรับประทานข้าวนะคะ ปูดีจ้าแม่ยายวันนี้เปิดตลาดบัวบานไหมคะเนี่ย อ๋อ วันนี้เปิดค่ะครูสิงห์ยังไม่มานะคะ เอาบัวบานกินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อนครับบัวบาน เอากินได้ไหม ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ควานไม่อยู่นะคะ วันนี้ควรบัวบานไม่อยู่ ควรบัวบานไปฉีดวัคซีนนะคะ เหลือแต่ควรนาโนะนะคะ คุณตาสะพรวันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะ นาโนะอยากกินบ่นั่น คิดว่าจะป้อน โอ้ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่กล้าป้อนนะคะ กลัว กลัวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โยนไปให้นาโนะกินแล้ว ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าควานไม่อยู่ค่ะ โอ้ยขอกินแล้ว ขอกินอีกแล้ว วันนี้คุณตาสมพรไปกับใครค่ะ ไปฉีดวัคซีน อ๋อ คุณตาสมพรไปคนเดียวนะคะ คุณโต แล้วก็ ควานควานท็อปนะคะ ไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนะคะ รออยู่นะคะ สองสามวันนะสองวันนะคะ ควานท็อปจะมานะคะ สงสัยวันนี้นะคะ ควานท็อปจะมาค่ะ บัวบานอ้าวบัวบาน นาโน่กินเลย นี่บัวนาโน่ก็ได้กินเหมือนกันนะคะ นาโน่ได้กินแล้ว ตาหมึกกับน้าหัน ไม่ไปขีดหรอ อ๋อ คุณตาหมึกไม่ได้ไปนะคะ คุณตาหมึก รับประทานข้าวนะคะ กินข้าวอยู่ค่ะ บัวบาน บัวบานทำอะไร เดี๋ยวมาให้กล้วยกินอีกเด้อนี่บัวบาน จะกินกล้วยอีกไหมนี่บัวบาน หนูจะกินอีกไหม สงสัยอยากกินกล้วยอีกแล้วนี่บัวบาน ผมอยากกินกล้วยอีกแล้ว มาแล้วนะคะย่ามาแล้วนะคะ ย่ามาแล้วบัวบานอยากกินกล้วยแล้วนี่ เดี๋ยววันนี้จะไปหาตาหมึกนะคะ สงสัยตาหมึกรับประทานข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปหาตาหมึกก่อนนะคะ ตาหมึกกินข้าวหรือยังคะ
ยังครับยังเลยครับเพิ่งมาจากบ้านกัน
ตอนไหนจะกินค่ะ
วันนี้ได้เขาเขาพูดไปฝักหนึ่งแล้วยังยังไม่หิวครับ
ได้ข้าวโพดไปฝักหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่กินนะคะตอนไหนจะกิน
ครับผม เดี๋ยวรอให้หิว
รอให้หิวก่อนค่ะ วันนี้ได้อะไรกับข้าววันนี้ตะหมึก
ได้ น้ำพริกปลาทูครับ
โอ้นี่ค่ะ กับข้าวตะหมึกนะคะ
น้ำพริกปลาทู
นี่ค่ะ มีปลาด้วยนะคะ แล้วก็
ปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะคะสายบัวด้วยนะคะ
สายบัวครับสายบัว
อร่อยมากเลยนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ กล่องข้าวตะหมึกนะคะ นี่ค่ะกล่องข้าวตะหมึกค่ะ
ใหญ่ไปกองแต่ก้าวไม่มี
สงสัยจะเป็นจานนะคะ จานใหญ่ด้วยนะคะ จานคุณตะหมึกนะคะ คนอ้วนกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
กินข้าวกับอะไรคะ
ปิ้งปลาดุก
โอ้ปิ้งปลาดุกนะคะ โอ้อร่อยมากเลยนะคะควรช้างแต่ละคนนะคะ
ครับอร่อยมาก
เหลือตะหมึกนะคะ ยังไม่ได้กินนะคะ
ครับผมได้ข้าวโพดไปแล้วครับรองท้องแล้วยังไม่หิวครับ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ เดี๋ยวค่อยกิน พาไปดูยายเอมมี่หน่อยตรง
ครับผม
ที่อยู่ร้อนไหม อยู่ข้างไหน
ไปไปเบิ่งเลยนะครับ เบิ่งเลยไม่ไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ เจเอมมี่ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังค่ะ เป็นบ้านของเจเอมมี่นะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ บ้านของเจเอมมี่ค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แม่แม่ขาไม่ร้อนค่ะ ปู่อ้วนขีด ยาเป็นไงบ้าง นี่ค่ะลุงช้างของเอมมี่นะคะ ไม่ร้อนนะคะ เจเอมมี่ไม่ร้อนค่ะ พอดีเลยสบายสบายใช่แล้วค่ะ สบายสบายค่ะ นี่ค่ะลูกช้างแล้วก็ที่ผูกกลางคืนนะคะ ที่ผูกของเจมี่นะคะ กลางคืนนะคะ ช่วงเช้าจะมาผูกที่บ้านของเจเอมมี่นะคะ บ้านแม่เจเอมมี่น่าอยู่ใช่แล้วค่ะน่าอยู่มากเลยนะคะ น่าอยู่มากเลยค่ะ มีร่มด้วยนะคะ เดี๋ยวปู่ทองใบแล้วนะคะ ปู่ทองใบจะมาแล้วค่ะ มาดูน้องช้างต่อนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 อ่านไปหาหนองเพิ่มพูดแล้ววันนี้ลมเย็นสบายเจเอมมี่ดูอารมณ์ดีใช่แล้วค่ะเจเอมมี่ดูอารมณ์ดีค่ะกำดินเลววันนี้พูนเต็มหนาเต็มหนาเลยวันนี้เบิ่งบ่ให้ยากินเด้อวันนี้เด้อสวัสดีก่อนเลยเร็วสวัสดีค่ะก่อนค่ะก่อนเร็วๆค่ะสวยๆสวยๆสวยๆสวยกว่านี้อีกโอ้ยเสียงจังไหนแหบแท้หนูจังไหนเสียงแหบแท้นี่ ที่ชื่อน่ารัก ใช่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะอ้าวไม่กินหญ้าแล้วนี่ชื่นใจ สงสัยอิ่มมากนะคะ อิ่มมากแล้วนะคะ ชื่นใจไม่กินหญ้าเลยค่ะ ไม่มีกินแล้ว อยากกินกล้วยกล้วยก็ไม่มีกินแล้วโอ้ยสวัสดีจังไรเสียงแหบแท้ไปตามเมื่อยแท้ลูก คือเมื่อยแท้สวัสดีนี่แม่เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ